โรคโควิด สิบเก้า และภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีกระทบช้างกว่า สามพัน เชือกทั่วประเทศนะครับ สมาคมสหพันธ์ช้างไทยต้องเปิดรับเงินบริจาคมาจัดซื้ออาหาร ขณะที่นักวิชาการเสนอใช้โอกาสนี้จัดระเบียบช้างที่ถูกนำมาทำงานในภาคการท่องเที่ยวครับ
เต้านมที่เริ่มมีน้ำนมเป็นสัญญาณใกล้ตกลูกของช้างพังในปางช้างในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ควานช้างจึงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและให้อาหารอย่างเพียงพอ ภาวะปกติการดูแลช้างอาจไม่ใช่เรื่องยาก แต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ปางช้างหลายแห่งขาดรายได้ จึงต้องเลิกจ้างควานและช้างจำนวนมากถูกนำกลับภูมิลำเนา สัตวแพทย์จึงกังวลว่าช้างเหล่านี้อาจมีปัญหาสุขภาพตามมา
เมื่อช้างกลับบ้านกันเนี่ยเขาอยู่ไกลขึ้นกว่าจะถึงถึงจุดที่สัตวแพทย์เข้าช่วยเหลือได้หรือว่ารถสิบล้อเข้าไปรับช้างเพื่อไปโรงพยาบาลได้เนี่ยก็จะกินเวลาออกไปนานขึ้นแล้วก็ทีมสัตวแพทย์เองเนี่ยก็เตรียมตัวอยู่เหมือนกันว่าเราเองเนี่ยก็จะต้อง มีการ เตรียมชุดพยาบาลนะคะชุดปฐมพยาบาลแล้วก็มีการออกสายในการตรวจสุขภาพแล้วก็การช่วยเหลือภาวะฉุกเฉินเนี่ยเยอะขึ้น
ช้างหนึ่งเชือกกินอาหารในปริมาณร้อยละสิบของน้ำหนักตัว หรือประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมถึงสามร้อยกิโลกรัม ที่ผ่านมาช้างอาจกินอาหารตามธรรมชาติได้ แต่ภัยแล้งรุนแรงในรอบ สี่สิบ ปีและไฟป่า ทำให้ช้างต้องพึ่งพิงอาหารจากภายนอกเท่านั้น ล่าสุดสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ระดมเงินบริจาคเพื่อซื้ออาหารช่วยช้างทุกภูมิภาครวมกว่า หนึ่งพัน เชือก และร้องขอให้ภาครัฐช่วยเหลือในอนาคต
คนเลี้ยงช้างเนี่ยเขาพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ถึงจุดหนึ่งแล้วผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการออกมาตรการการช่วยเหลือให้กับคนเลี้ยงช้างเพื่อจะประคับประคองซึ่งคิดว่ามาตรการดังกล่าวที่ช่วยเหลือช้างเนี่ย ในวันใดวันหนึ่งที่ที่ภาวะการท่องเที่ยวมันกลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยกลุ่มช้างและการท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถดึงเงินเข้าประเทศแล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อีกให้ให้กับให้สมกับ ความช่วยเหลือที่เราได้รับครับ
หัวหน้าศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอให้กรมป่าไม้ผ่อนผันให้คนเลี้ยงช้างนำช้างไปผูกไว้ในป่าเพื่อให้ช้างหาอาหารกินเองได้ รวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม
ก็คืออยากจะเสนอไปที่กรมปศุสัตว์นะครับให้มีการช่วยในเรื่องงบประมาณมาเกี่ยวเรื่องการหาอาหารอาจจะเป็นพวกหญ้านะครับเพราะกรมปศุสัตว์เนี่ยมี สามารถทำตรงนี้ได้อยู่แล้วสามารถให้พวกหญ้าพวกอาหารเนี่ยสามารถมาแจกจ่ายให้กับปางช้างหรือช้างในแต่ละที่ต่างๆนานาได้นะครับโดยเฉพาะอาจจะที่ห่างไกลนะครับเช่นที่จังหวัดตากชายแดนหรืออาจจะเป็นบนภูเขาต่างๆพวกนี้นะครับจะช่วยได้ ครับส่วนที่สามก็จะเป็นอาจจะเป็นเกี่ยวทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับอาจจะมีนโยบายให้สามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันคือใช้ช้างใช้รูปพรรณเนี่ยครับเป็นนำไปสามารถกู้เงิน มาช่วยเยียวยาแล้วก็ในเรื่องการเลี้ยงช้างตรงนี้ได้
นอกจากการช่วยเหลือช้างแล้วนักวิชาการยังเสนอให้กรมปศุสัตว์เร่งให้ความรู้อาสาปศุสัตว์เพื่อดูแลสุขภาพช้างที่กลับคืนสู่ภูมิลำเนา พร้อมจัดระเบียบช้างท่องเที่ยวทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาปางช้างบริหารจัดการไม่เหมาะสม ลดกระแสการโจมตีจากต่างประเทศที่ยังเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา